ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีช่องทางการเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับคือช่องทางนี้เลยครับ Razer Gold นะครับช่องทางการเติมเกม Slam Dunk แบบปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่ใส่ User ไอ ดี ของเราเท่านั้นนะฮะขั้นตอนการเติมก็ง่ายมากๆครับตามนี้เลยครับเพื่อนสมัคร Razer ไอ ดี ก่อนนะครับนำ Razer Pin นะครับเติมเข้า Wallet แล้วก็เติม Slam Dunk ได้ที่นี่เลยครับผมทิ้งไว้ด้านล่างหมดเลยนะ อ่าโอเคเนาะผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเติมแบบง่ายๆดีกว่าผมจะมาอธิบายแบบให้เห็นภาพนะครับหนึ่งครับกดมาตรงนี้เลยครับ user Razer Gold Pin นะกดมาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับอ่ากดพิมพ์ enter user ไอ ดี ของเรานะฮะหาได้จากไหนตรงนี้เผื่อบางคนยังไม่รู้ user ไอ ดี ของเราคืออะไรในเกมนะครับกดตรงนี้เลยครับพอเข้ามาในเกมนะกดตรงตั้งค่าหรือฟันเฟืองนะฮะกดปุ๊บกดศูนย์ผู้เล่น อืม แล้วก็ดูตรงนี้เลยครับแค่นี้ง่ายมากๆเลยนะครับอ่าง่ายมากๆจริงๆผมชอบมากช่องทางนี้แล้วก็ใส่ไปนะครับพอเรามาดูนะตรงที่มันเขียนว่า Dena ไอ ดี นะฮะอ่าเราก็กรอกปุ๊บขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จขั้นตอนที่สองนะครับนี่เลย enter pin นะครับก็ใส่รหัสไปนะครับมันจะมีทั้งหมดสองรหัสนะให้ใส่ไปนะครับหาได้อย่างไหนรหัสก็ไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่า เขาจะให้พินเรามาบอก Razer ไอ ดี ขอ Razer ไอ ดี หน่อยครับ อ่ามันก็จะได้มาเป็นอยู่ในยอดบัญชีอย่างนี้นะครับโอ้โหสะดวกมากนะครับและช่วงนี้ครับมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เติมเกมครั้งแรกด้วย Razer Gold นะครับ Wallet รับโบนัส Razer Gold ไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าสำหรับสมาชิกเดิมก็ยังมีนะครับปัจจุบัน รับไปเลยทันทีนะครับสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆอ่า โดยโปรโมชั่นนี้จะมีถึง สิบสี่ เมษายนนี้นะครับยังไงก็ลองไปดูนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับ Razer Gold สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับก็อยู่กับ PLUMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับวันนี้จะพามาดูนัดการแข่งขันของคิโยตะร่างสองนะครับ วี เอส เซนโดอากิระร่างสองเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าสองตัวนี้เนี่ยมีหลายคนอยากให้ผมทำคลิปมาเจอกันมากๆเลยนะครับผมก็เลยหยิบเกมนี้มาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูซะเลยนะครับเพื่อนๆโอเคไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับเกมเริ่มแล้วครับเป็นคิโยตะได้บอลมานะฮะมาที่มิยางิครับ มาส่งให้คิโยตะให้คิโยตะเล่นครับโอ้โหเจอเซนโดเลยครับจังหวะนี้โอ้โหเซนโดล้มลงไปครับแล้วเข้าไป layup ครับแล้วลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โหขึ้นนำไปก่อนครับคิโยตะมาถึงแล้วเซนโดก็ล้มล่วงลงไปเลยนะครับอ่ะทีมนี้เป็นทีม ซี โอ ด้วยนะฮะทีมที่เซนโดเล่นนะครับ ซี โอ นะฮะไม่รู้ว่าคนรู้จักกันหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็หยิบการแข่งขันของเขามาให้ดูเยอะอยู่นะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยรู้สึกว่าทำทีม ซี โอ ไปนะครับอืมถ้าจำไม่ผิดนะฮะ โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับเซนโด เอาคืนครับสองเท่านะครับตอนนี้ ก็ ผมจะทำ อี พี แบบการแข่งขันไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามานะครับก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ย้อนดูการแข่งขันต่างๆนานาที่สุดมันได้เลยนะครับทางช่องนี้โอ้โหโดน steal มาฮะ โดนดักบอลได้ไดคิยาตะนะฮะ มาที่คิโยตะอีกครั้งครับเอาเซนโดอย่านะเซนโดอย่าล่วงนะเอาแล้วล้มอีกแล้วครับโอ้โหแต่ฟูจิมะตบได้ครับมาที่มิยางิครับมิยางิเก็บได้มาที่คิโยตะอีกครั้งครับเซนโดจะล่วงอีกไหมครับลูกนี้บิดซ้ายมาครับแล้วโอ้โหเป็นฟูจิมะที่ล่วงแทนครับ ไม่มีใครดักคิโยตะอยู่เลยนะครับล่วงลงไปนอนกับพื้นหมดเลยนะครับ โอเคมาที่ฟูจิมะครับ หลอกส่งครับโอ้โหแล้วลูกนี้สวยครับหลอกสวยเหมือนกันครับ เอาละงานนี้มีต่อเวลาหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆตอนนี้เสมอกันอยู่ <laughs> โอเคเวลายังเหลืออีกสามนาทีนะฮะ คิโยตะเอาอีกแล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยไปล่วงอีกแล้วนะครับโอ้โหแล้วฮานากาตะนะครับตบไม่โดนเลยฮะ ถ้าฮานากาตะตบโดนก็จะโอเคกว่านี้เนี่ยแต่ว่าถ้าที่เข้าไป lay up ไวๆเนี่ยรู้สึกว่าจะบล็อกง่ายอยู่นะครับเพื่อนๆถ้าตั้งตัวทำสมาธิดีๆนะฮะ เหมือนเป็นการคิโยตะเหมือนแบบท่าแบบร่างแรกอะที่แบบเข้าไปเลจังหวะเดียวโอ้โหดักไว้ได้ครับมิยางิโฉบมาสวยครับลูกนี้ให้มาที่คิโยตะคิโยตะหลอกอีกแล้วครับเซนโดอย่าล่วงนะ ล่วงนี่ขายหน้าเลยนะฮะ โอ้โหแต่ก็ต้องประกบครับไม่งั้นประโอ้โห หามจะ จะเล่นยังไงล่ะ <laughs> เข้ามาสองสามจังหวะอย่างเงี้ยงงเลยต้องมีเพื่อนอยู่วงในด้วยนะครับไม่งั้นดักคนเดียวนี่ลำบากครับต้องอ่านใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละฮะ ก็คือถ้าจังหวะเมื่อกี้ก็คือแบบยืนนิ่งๆอ่ะแบบยืนนิ่งๆอ่ะ <laughs> แล้วก็รอตบนะฮะจังหวะสาม คิโยตะทำเซนโดล้มอีกแล้วครับโอ้โหแล้วลูกนี้ดักไว้ได้ครับเซนโด มาที่คิโยตะอีกรอบนึงครับซากุระงิไม่ได้เล่นเลยครับไม่มีใครประกบซากุระงิเลยฮะเพราะว่าคิโยตะโชว์เดี่ยวอย่างเดียวเลยครับแล้วก็เสียบอลมาแหละฮะลูกนี้ฟูจิมะเปิดแสงสีเขียวเลยครับส่งมาให้เซนโดครับเซนโดเข้าไปจังหวะนี้เข้าไป dunk ครับโอ้โหได้โดนโอ้โหสกูตบเต็มๆเลยฮะ เวลาเหลืออีกสองนาทีแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหแล้วเข้าไปเลยอีกแล้วครับฮานากาตะพลาดอีกแล้วครับโอ้โหลูกนี้ แบบเข้าไปเลยจังหวะที่ฮานากาตะเหมือนจะแบบตั้งตัวแล้วนะครับแต่ก็ไม่ตั้งตัว <laughs> งงเลยเอาเซนโดเปิด ulti แล้ว fadeaway ครับลูกนี้ลงไหม ลงไหมลงครับโอ้โหไล่มาเหลือสองคะแนนแล้วนะครับ โอเค จ่ายมาที่มิงิเรโอตะครับ มีคือมาที่คิโยตะ คิโยตะส่งให้ซากุระงิเล่นบ้างแล้วโอ้โหใจหายใจคว่ำครับไม่เคยได้บอลมาก่อนแล้วให้เพื่อนเฉยเลยครับ โอ้โหเพราะว่าโล่งๆด้วยนะฮะน่ะโอ้โหโดน steal ไปครับแล้วมาที่เซนโดครับเซนโดจะเข้าไปทำไหมฟูจิมะยังไงต่อหลอกส่งมาแล้วฮากาตะโล่งๆชูดเลยครับลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โห ต้องแบบมีสมาธิจดจ่ออยู่กับเกมจริงนะครับเมื่อกี้โล่งไปแบบพลาดแม้แต่วิหนึ่งไม่ได้เลยครับต้องได้บอลแล้วก็ชูดเลยนะครับถ้าไม่ชูดโดนรบกวนหรือโดนบล็อกแน่นอนนะครับลูกเมื่อกี้คิโยตะโอ้โหไม่ลงอีกแล้วครับลูกนี้เล่นเยอะไปหรือเปล่าครับคิโยตะ แบบว่า show off อะโชว์แต่ว่าก็ให้ให้เขาเล่นบ่อยๆนะครับเพราะเป็นตัวทำแต้มมาแหละ แต่ว่าแบบทำไปเยอะแล้วนะฮะฝืนบางทีก็ไม่ดีครับต้องให้เพื่อนร่วมทีมบ้างนะครับก็เลยนี่เลยครับเป็นทีม ซี โอ นะครับที่ขึ้นนำแล้วครับสามัคคีกันเล่นซะเหลือเกินเนี่ยแต่ฝั่งของ ดี เซเว่น จี นะครับก็จะเน้นไปทางคิโยตะเนี่ยโดนตบอีกแล้วนะครับเพราะว่าแบบเขาทำเล่นคิโยตะเล่นบ่อยแล้วครับเพื่อนๆนึกออกไหมนะแล้วฟูจิมาโล่งๆครับสิบสี่ต่อสิบครับโอ้โหคุมเกมได้ดีมากเลยนะครับแต่แต่ละทีมเนี่ย มีอย่างงี้ครับ ให้ไปที่คิวตะอีกครั้งมีโอ้โหแล้วตบได้แล้วครับเดี๋ยวนี้โอ้โหตบไปสามรอบแล้วเนี่ย เอาโดนดักได้โดยคิโยตะครับ steal ดีนะฮะคิโยตะ ทั้ง steal ทั้งโฉบบอลดีหมดโอ้โหแล้วไม่ลงอีกเลยครับแย่แล้วฮะงานนี้โอ้จะหมดเวลาเราด้วยนะฮะ แล้วชูตเลยครับลูกนี้ลงไหมไม่ลงครับ คิโยตะชูตก็โดนตบครับโอ้โหสกุลทุยเซนโดเก็บได้ครับตบซากุระงิมันแบบยืนหาช่องว่างเยอะนะแต่ว่าเพื่อนไม่ส่งให้นะครับต้นเกม โอ้โหลูกนี้ก็โดนตบครับซากุระงิโอ้โหแล้วมีอย่างงี้ steal มาได้ครับแล้วเข้าไปก็โดนตบอีกแล้วครับโอ้โหคิโยตะใช้แต่ท่านี้แหละครับ แล้วโอ้ยไม่ลงครับไม่ลงด้วยครับซากุระงิเก็บได้ครับเหลือเวลายี่สิบวิห่างอยู่สี่แต้มจะทำยังไงครับจะทันไหมฮะคิโยตะชุดก็โดนตบไปอีกครับมีอย่างเงี้ยเก็บได้ครับ เอา โดนตบอีกครับอือแล้วเป็นทีมของ ซี โอ ที่ได้ครองบอลแล้วโอ้โหยังดักได้อีกอะโอ้โห ตอนนี้แบบโฉบเยอะมากนะครับอ่ะก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็หยิบมาให้ดูกันเกมการแข่งขันเดียวนะครับก็คือมัดนัดที่มันมากๆเลยนะครับเพื่อนเซนโด vs คิโยตะนะครับเพื่อนๆเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมมองว่าเซนโดเนี่ย ทำหน้าที่ได้ดีแล้วครับเขาไม่ฝืนเล่นนะครับแต่ว่าคิโยตะเนี่ยทีมคิโยตะจะเน้นไปทางคิโยตะหนักมากนะครับจนทำให้อีกฝั่งนะครับจับทางได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจบครับสวัสดีครับ